อุทยานเล่าข่าว สวัสดีครับ โดยผมสมโภชน์ มณีรัตน์ก็ยังคงนำข่าวสารของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช รวมถึงข่าวสารจากสิ่งแวดล้อมมาเล่าสู่กันฟังครับในรอบสัปดาห์ เราพยายามที่ประมวลสิ่งที่น่าชม น่าดู น่าฟังมาเล่าสู่กันฟัง รวมถึงหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมีคอมเมนต์เข้ามาหรืออยากได้ข้อมูลบางอย่าง เราก็จะนำมาเสนอยกตัวอย่างเช่น ย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถ้าจำได้ตอนผมเล่าสู่กันฟังตอนเริ่มต้นที่คุยกันผมพูดถึงว่าอ้าวซิลากูเพิ่งผ่านไปได้ข่าวว่าฮีโกจะเข้ามาโอ้ที่ไหนได้พูดได้ไม่ทันไร เย็นวันนั้นค่ำวันนั้นฝนก็เทกระหน่ำลงมา ทราบมาว่าหลายพื้นที่ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเพราะตอนนี้ปรากฏว่าความชุ่มชื้นจาก2พายุทั้งสองลูกหรือ depression ที่เราพูดถึงกันเนี่ยก็ระดมกระหน่ำกันมาตอนนี้น้ำไหลหลากลงมาหลาย ๆ จังหวัดซึ่งต้องเตรียมรับปัญหาเราอย่างนี้ค่อนข้างจะมากนะครับก็คงเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเราจำได้เสมอว่าทุกครั้งที่มีปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์หรือในกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยก็จะมีพี่ๆน้องๆเนี่ยนะครับเป็นกำลังใจมาช่วยกันสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ย ทางทีมงานได้รวบรวมข้อมูลหรือข่าวสารสำคัญมาอยู่ 5-6 ข่าวด้วยกันครับเรื่องแรกเลยเนี่ยที่สำนักบริหารพื้นที่รักที่ 13 ที่จังหวัดแพร่ได้ ส่งเจ้าหน้าที่ครับลงไปช่วยเหลือประชาชนที่เกิดประสบอุทกภัยที่ เทศบาลกลางเวียงนะครับ มีการลงไปช่วยเหลือค่อนข้างเยอะครับครั้งนี้เนี่ยปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ประทานโทษมีประชาชนที่ติดค้างอยู่ในบ้านยังมีประชาชนที่ยังมีการขาดเหลือทั้งเรื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเราก็ส่งทั้งทีมงานเข้าไปส่งทั้งรถส่งทั้งเรือต่างๆเข้าไปสนับสนุนมาช่วยเหลือกันครับอย่างที่ผมนำเรียนละเราเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับสำหรับข่าวที่2เนี่ยเกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ ที่อุทยานเนี่ยมีการประชุมมีการดำเนินการเกี่ยวกับโครงการอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเราพยายามสร้างเครือข่ายพยายามสร้างภาคีที่จะมาช่วยกันดูแลและรอบนี้ก็มีการ แนะนำกันนะครับว่าวิธีการที่ถูกต้องในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติหรืออุทยานแห่งชาติเนี่ยควรดำเนินการอย่างไรเดี๋ยวลองดูกันในคลิปกันนะครับข่าวที่3เนี่ยเกิดขึ้นที่สำนักบริหารพื้นที่รักที่2ที่ศรีราชาก็คือระหว่างเจ้าที่ของกรมอุทยานกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยก็เริ่มไปประชุมกันว่าจะทำอย่างไรกับปัญหาอะไรครับปัญหาลิงครับรอบนี้ไม่ใช่ปัญหาเรื่องช้างปัญหาลิงที่เกิดขึ้นอยู่ในบริเวณเขตชุมชนต่างๆก็ได้ฟังกันครับว่าเขาการประชุมรอบนี้เนี่ยเขาคิดเห็นมีหรือมีแนวคิดหรือข้อเสนอแนะใดๆเกิดบ้างนะครับข่าวที่4ครับเป็นข่าวเกี่ยวกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านวราวุฒิศิลปอาชาครั้งนี้ท่านลงไปติดตามสถานการณ์ที่เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงข่าวประธานโทษเกี่ยวสถานการณ์ครับเกี่ยวกับการกัดเซาะชายฝั่งซึ่งเกิดขึ้นค่อนข้างมากในช่วงหลังๆและถือโอกาสเดียวกันเนี่ยท่านก็ลงไป สร้างขวัญกำลังใจเป็นการตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่ด้วย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับที่ผู้บัญชาการระดับสูงลงพื้นที่ลงไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ ข่าวที่5เนี่ยเป็นข่าวที่เกิดขึ้นระหว่างอุทยานแห่งชาติแม่เสลียงเนี่ยได้ลง MOU ครับกับหลายๆฝ่าย โดยเฉพาะยิ่งเกี่ยวกับประชาชนและชุมชนต่างๆเนี่ยที่ ตำบลแม่กระตวนนะครับที่แม่เสลียงนี่แหละ งานนี้ก็เป็นการร่วมมือกันครับ หาทางออกร่วมกันว่าจะอยู่ด้วยกันยังไง จะรักธรรมชาติยังไง จะเพิ่มพื้นที่ป่ายังไง ทราบว่าครั้งนี้เองก็มีการปลูกป่าเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของเราด้วยนะครับ ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ข่าวสำคัญอีกข่าวหนึ่งก็คือครับ ข่าวว่าท่านอธิบดีเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับช้างที่พลัดหลงที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยแข้ง เราคงติดตามข่าวนี้มาด้วยกันนะครับ หลายสัปดาห์มาแล้วเห็นว่าหลายท่านหลายคนหลายหน่วยงานพยายามที่จะปล่อยเจ้าตัวเนี้ยกลับไปอยู่กับแม่เขาในป่า แต่ปรากฏว่า ทำยังไงเจ้าตัวเล็กนี่ก็ไม่ยอมไปกับฝูงช้างป่าสักทีท่านอธิบดีจึงสั่งการลงมาว่าถ้าอย่างนั้นต้องหาทางแก้ไขเพิ่มเติมโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องลดความใกล้ชิดระหว่างลูกช้างตัวนี้กับเจ้าที่ที่เป็นคนที่เลี้ยงดูเขานะครับ ทั้งหมดก็เป็นข่าวสำคัญประจำสัปดาห์ ที่ทีมงานนำเสนอนะครับ เชิญชมก่อนได้เลยครับ
พร้อมช่วยเหลือเต็มที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 แพร่ส่งเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือชุมชนประสบอุทกภัยในเขตเทศบาลกลางเวียงนำเรือยางบรรทุกเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ติดค้างตามบ้านเรือนตามจุดต่างๆในพื้นที่พร้อมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชน อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองจัดกิจกรรมโครงการอาสาสมัครพัฒนาอุทยานแห่งชาติเพื่อส่งเสริมให้เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติได้ดำเนินการกิจกรรมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งเรียนรู้และบริหารจัดการอุทยานแห่งชาติ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 2 ศรีราชาร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบางพระประชุมประชาคมควบคุมประชากรลิงในพื้นที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีโดยได้มีมติร่วมกันให้มีการนับประชากรลิงและทำหมันควบคุมประชากรลิงอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ห้ามให้อาหารลิงโดยระบุโทษที่ชัดเจน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดติดตามสถานการณ์ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อตรวจเยี่ยมให้ขวัญและกำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานติดตามสถานการณ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและสถานการณ์การกัดเซาะชายฝั่งในพื้นที่จังหวัดระยอง อุทยานแห่งชาติแม่เสรียงลงนาม MOU กับชุมชนลดความขัดแย้งและร่วมมือเพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์พร้อมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2563 อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสั่งลดความใกล้ชิดลูกช้างกับผู้เลี้ยงหลังโขลงแม่มารับลูกช้างแต่ไม่ยอมไปสั่งการเข้มให้ปรับยุทธวิธีการเลี้ยงดูลดความใกล้ชิดผูกพันกับเจ้าหน้าที่ผู้เลี้ยงเพิ่มมากกว่าเดิมเพื่อทำให้การปล่อยลูกช้างคืนป่าโดยสำเร็จ และทั้งหมดนี้คือ Flash News ประจำสัปดาห์
นั่นก็เป็นสิ่งที่เราได้นำเสนอให้ท่านได้ชมได้ฟังกันครับในเรื่องของสาระ1สัปดาห์ที่ผ่านมาเอาละครับเข้ามาถึงสู่ประเด็นที่ผมเล่าตั้งแต่เริ่มต้นว่าวันนี้ผมจะเล่าให้ท่านฟัง ถึงวันที่1กันยาว่ามันมีความสำคัญยังไงแต่ก่อนที่จะเล่าถึง1กันยาปี233เนี่ยขออนุญาตที่จะเท้าความไกลกว่านั้นหน่อยขออนุญาตย้อนกลับไปประมาณปี2506นะครับ ปีนี้เนี่ย ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับป่าของประเทศเราท่านเชื่อไหมครับว่าณปี06เรามีป่ามากกว่า 51% ของประเทศไทยผมกำลังจะบอกว่าณปี06เรามีป่าครึ่งหนึ่งของประเทศข้อมูลต่อมาเนี่ยณปีที่2532โดยประมาณท่านครับพื้นที่ป่าเราลดลงเหลือประมาณ26หรือ 27% เท่านั้นงงไหมครับ26ปีป่าเราหายไปจาก50กว่าเปอร์เซ็นต์เหลือเพียงแค่ 26-27% เคิร์ฟมันตกลงมาไล่ลงมาแบบชัดเจนมากเลย ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นครับท่านครับตั้งแต่ปี233เป็นต้นมาเนี่ยจนกระทั่งถึงปีปัจจุบันก็คือปี263ปีนี้ฮะ213เนี่ยเรามีป่าประมาณ 32% ปี32ปี33เป็นจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ทำให้30ปีจากนั้นถึงปัจจุบันนี้เนี่ยป่าเพิ่มขึ้นจากประมาณ 27% กลายเป็น 32% สัตว์ป่าเช่นเดียวกันครับข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยสัตว์ป่าเราเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะหลายท่านเห็นในคลิปที่กรมอุทยานเรานำเสนอแล้วใช่ไหมครับไม่ใช่เฉพาะช่วงโควิดอย่างเดียว แต่มันแสดงเห็นถึงความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติวันนี้มีสัตว์ป่าโผล่ตรงนั้นโผล่ตรงนี้ สัตว์ที่ไม่เคยได้เห็นไม่ค่อยได้พบก็เจออีกมากมาย หรือแม้กระทั่งตัวชี้วัดล่าสุดที่เราพูดถึงกันก็คือเสือโคร่งครับ เราเชื่อได้ว่าเสือโคร่งเนี่ยเป็นสัตว์ผู้ล่าที่อยู่ที่สูงสุดของห่วงโซ่อาหาร วันนี้เสือโคร่งในประเทศไทยเพิ่มขึ้นมากกว่า 50% แล้วในปัจจุบันมีเกือบ150 ตัวจากเดิมเนี่ยมีไม่ถึง ท่านครับการที่มีเสือโคร่งมากหรือเสือโคร่งเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่าเหยื่อของเขาที่เป็นสัตว์ขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกระทิงเป็นเก้งเป็นกวางวัวแดงสัตว์ใหญ่สัตว์กีบหรือสัตว์เลี้ยงลูกมันสัตว์ใหญ่ตรงนี้แหละครับที่เป็นเหยื่อหลักต้องเพิ่มขึ้นด้วย และนั่นหมายความว่าอะไรเลยครับ หมายความว่าป่าต้องดีขึ้นด้วยครับเพราะถ้า สัตว์มีสัตว์มากมายโดยไม่มีป่ามันเป็นไปไม่ได้การมีป่าไม่มีสัตว์ยังมีความเป็นไปได้แต่วันนี้เสือโคร่งจึงเป็นตัวชี้วัดที่ดีที่บ่งบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ป่าและสัตว์ของเราวันนี้30 ปีหลังเนี่ยมันดีขึ้น ที่ผมเล่าให้ฟังเลยครับว่าณวันที่1กันยาปี233มีเสียงปืนดังขึ้นที่ราวป่าห้วยกระแข้งคุณสืบนาคเสถียรจากเราไปณวันนั้นอีกไม่กี่วันครับจะถึงวันที่1กันยาแล้วนั่นคือการ รำลึกถึงการจากไปของท่านครบ30 ปีผมคงบอกไม่ได้หรอกว่า การจากไปของพี่สืบนั้นเป็นปัจจัยสำคัญหรือเป็นปัจจัยเดียวทำให้ป่าและสัตว์ของเราดีขึ้น อาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าจากกราฟหรือจาก curve เนี่ยมันบอกอย่างนั้น เอาลองมาดูกันครับว่าตอนที่พี่สืบอยู่ที่ห้วยกะแข้งอยู่แค่ 8 เดือนนะครับ 8 เดือนเนี่ยมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่พี่สืบสร้างไว้ ยกตัวอย่างเช่น ประมาณปี 32 โดยประมาณเนี่ยพี่สืบกับพรรคพวกเพื่อนฝูงบางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเขียนเอกสารชิ้นหนึ่งที่เราเรียกว่าเอกสาร nomination คือเป็นเอกสารที่จะไปบอกกับยูเนสโกหรือต่างประเทศนี่แหละว่าประเทศไทยมีทรัพยากรธรรมชาติ ด้านสิ่งแวดล้อมด้านธรรมชาติที่ดี จนสามารถที่จะเสนอเป็นมรดกโลกได้ ก็คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรกับห้วยขาแข้งรวมกันตรงนี้แหละครับประมาณ 4 ล้านไร่ พี่สืบเป็นคนเขียนนะครับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการเขียนเอกสารชุดนี้ ปรากฏว่าปี 33 พี่สืบเสีย เป็นสิ่งที่น่าเสียดายครับที่พี่สืบไม่ได้เห็น คือปี 2534 ยูเนสโกเห็นชอบประกาศให้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรกับห้วยขาแข้งเนี่ยเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติพื้นที่แรกของประเทศไทย ถือว่าพี่สืบเป็นบุคคลสำคัญในการที่นำเสนอเอกสารชิ้นนี้ไม่ใช่แค่นั้น ยุคนั้นผมเชื่อว่าไม่กี่คนหรอกครับที่จะได้มีโอกาสที่จะพูดคุยถึงเรื่องกลุ่มป่าหรือพื้นที่ป่าขนาดใหญ่ พี่สืบพูดถึง forest complex หรือกลุ่มป่าขนาดใหญ่ว่ามีความสำคัญสูงมากในการที่จะรักษาทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของสัตว์ป่า วันนี้เราได้ยินได้ฟัง 19 กลุ่มป่า 20 กลุ่มป่าของประเทศไทย โดยเฉพาะยิ่งงานที่พี่สืบเขียนไว้ก็คือกลุ่มป่าตะวันตก เป็นกลุ่มป่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่พี่สืบคือเลเอาไว้ว่าจำเป็นที่ต้องรักษาป่าผืนนี้ไว้ให้ได้ แต่การรักษาป่าหรือทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยพี่สืบเขียนไว้ในเรื่องของปัจจัยหรือสิ่งเกี่ยวข้องอีกหลายเรื่องยกตัวอย่างเช่น จะต้องมีงานประชาสัมพันธ์ที่ดี มีการสร้างการรับรู้ให้กับทุกๆฝ่าย ให้เข้าใจว่าอะไรที่ดี อะไรที่ไม่ดี อะไรควรทำไม่ควรทำ พี่สืบยังพูดถึงเรื่องอะไรครับ ชุมชนครับ ประชาชนรอบข้างทำไงจะเป็น buffer zone ส่วนหนึ่งที่จะคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติ มากกว่านั้นครับ สิ่งที่พี่สืบพูดไว้ก็คือตราบใดที่ประชาชนยังอดอยากปากแห้ง ยากครับที่บุคคลเหล่านี้จะมารักษาทรัพยากรธรรมชาติ พี่สืบพูดไว้ค่อนข้างชัดในยุคนั้น ซึ่งความเป็นจริงนี้ผมว่าทุกคนก็คงเข้าใจและเห็นไม่แตกต่างอะไรที่พี่สืบพูดถึง ดังนั้นการบริหารจัดการจำเป็นจะต้องป้องกันจะต้องคุ้มครอง จะต้องสร้างความเข้าใจ จะต้องอยู่กันได้ให้ได้ระหว่างประชาชนกับทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ การทำงานต้องมีวิชาการเป็นพื้นฐาน นี่คือกรอบคิดที่ยิ่งใหญ่มาก นี่คือบุคคลที่เป็นนักยุทธศาสตร์ เป็นนักคิดคนหนึ่งของประเทศไทยของโลกนี้ด้วยซ้ำไปคือพี่สืบหรือคุณสืบนาคเสถียรของพวกเรานะครับ นั้นประเด็นเหล่านี้เนี่ยเป็นประเด็นที่เราจะพูดถึงอยู่เสมอ ผมไม่ได้พูดถึงว่า บุคคลคนนี้ ตายไปนะวันที่ 1 กันยาปี 233 สำคัญและมากดีมากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ หลังจากท่านตายไปแล้ว หรือท่านจากไปแล้วต่างหากมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ท่านครับมีสักกี่คนในโลกนี้ที่จากไปแล้วเนี่ยยังมีคนพูดถึงอยู่ ยังมีคนคิดถึงอยู่ ยังมีคนพูดถึงสิ่งที่ท่านสร้างไว้ อย่างที่ผมพูดว่า 8 เดือนที่พี่สืบอยู่เหี่ยแข้งมีเรื่องมากมายที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่ นี่เป็นสิ่งที่บุคคลคนนี้สร้างเอาไว้ณวันที่ท่านจากไปสิ่งนี้ยังถูกนำมาเสนอยังถูกบริหารจัดการอยู่ต่อเนื่องผมกำลังจะบอกว่าณปี 33 กุญแจดอกที่ชื่อสืบนาคะเสถียรไม่ใช่กุญแจดอกหลักดอกเดียวแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นทั้งประชาชนทั้งรัฐหันกลับไปช่วยเหลือการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติงานป้องกันวันนี้เราทำได้อย่างสมบูรณ์แบบในระดับหนึ่งที่ดีกว่าในอดีตมากมายมหาศาล วันนี้เรามีงานวิชาการที่เป็นพื้นฐานที่ทั้งโลกนี้ยอมรับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องงานเรื่องของสัตว์ป่าที่พี่สืบวางไว้เรื่องเสือโคร่งเรื่องสัตว์ป่าทั่วไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมระหว่างรัฐระหว่างประชาชนระหว่างสังคมที่เกิดขึ้นหลังจากที่พี่สืบเสียไปนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นครับจากการจากไปของคนคนนี้และนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมเล่าสู่กันฟังว่าคนคนนี้ มีโอกาสสร้างมีโอกาสนำเสนอมีโอกาสวางยุทธศาสตร์ต่างๆเอาไว้แต่ที่สำคัญครับพวกเราครับเป็นกลุ่มคนที่มีโอกาสเข้าไปให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเป็นความจริงเกิดขึ้นนะครับอย่างที่เราสู่กันฟัง ดังนั้นการจากไปของพี่สืบตรงนี้ มันยังคงอยู่ในใจหลายๆคนแต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ถ้าหากจะพูดว่าบางคนนั้นไม่รู้จักจริงๆว่าพี่สืบเป็นใคร บางคนบอกว่ารู้จักพี่สืบจากเพลงแอดบ้างเพลงของคนนู้นคนนี้บ้างเห็นจากหนังสือบ้างไม่เป็นไรครับหลายคนบอกว่าไม่รู้ท่านเป็นใครแต่ยึดท่านเป็นไอดอลเอาสิ ก็ถือว่ายังดีใช่ไหมครับถูกต้องไหมถือว่าหลายๆคนก็ยังรักยังคงคิดถึง นะครับว่าท่านจากไปอย่างไรต่างๆปีนี้ครับมีการจัดงานรำลึกพี่สืบคุณสืบลุงสืบหรือน้าสืบแล้วแต่หลายคนจะเลือกเป็นการรำลึก30 ปีแต่น่าเสียดายครับเนื่องจากว่าตอนนี้ยังอยู่สถานการณ์โควิด 2019 อยู่เพราะนั้นการจัดงานขนาดใหญ่เหมือนในอดีตคงทำไม่ได้การจัดงานปีนี้ในรูปแบบของ New Normal เนี่ยเราจัด 3 ที่ด้วยกันครับที่แรกที่เราจัดกันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วก็ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยกระแข้งนะครับคืนวันที่ 31 สิงหายังมีการจุดเทียนรำลึก วันที่ 1 กันยายังมีการวางหลีดอยู่ ในขณะเดียวกันครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สถานที่ที่พี่สืบและคุณสืบของเราเนี่ยได้เรียนจบจากที่นี่มาก็จัดพิธีในเรื่องของการวางหลีดในวันที่ 1 กันยาเช่นเดียวกันอีกสถานที่หนึ่งครับสำหรับคนกรุงเทพที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครครับ เวลาประมาณ 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของวันที่ 1 กันยานี่แหละครับก็จะมีการจุดเทียนมีการวางดอกไม้กันที่หน้าหอศิลป์เช่นเดียวกันปีนี้ครับพิเศษหน่อยครับเนื่องจากเรื่องโควิดมีการจุดเทียนออนไลน์นะครับติดต่อเข้าไปทางที่เพจของมูลนิธิสืบนาคะเสถียรได้นะครับเราก็สามารถที่จะไปร่วมกันส่งแรงใจ ซึ่งกันและกันแรงใจนี้คงฝากอย่างนี้ครับว่าไม่ใช่แรงใจถึงพี่สืบคนเดียวแต่เป็นแรงใจกำลังใจสำหรับทุกๆคนคนไทยที่จะช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติที่จะคิดถึงบุคคลที่ เป็นพลังบุคคลที่เป็น กำลังใจหลายๆอย่างให้กับบุคคลอีกมากมายนะครับนั่นเป็นสิ่งที่ผมเล่าสู่กันฟังดังนั้นวันนี้นะครับก่อนที่เราจะจากกัน คลิปวันนี้ครับ เราก็พยายามรวบรวมภาพก็ตามเหตุการณ์ต่างๆก็ตามของการรำลึก 29 ปีคุณสืบนะครับเมื่อปีที่แล้วก็จัดในหลายที่เราก็ประมวลภาพเหล่านี้มาให้ท่านชมได้ดูกันว่าปีที่แล้วก็จัดกันยังไงนะครับเผื่อว่าปีนี้ใครมีโอกาสครับ ที่จะไปร่วมงานได้ก็เชิญนะครับแต่วันนี้เขาก็จัดแบบ New Normal หน่อยนะครับแต่ถ้าไปไม่ได้ยังไงก็ส่งใจระลึกถึงกันครับ ก่อนจะจากกันวันนี้คงต้องฝากเหมือนเดิมอย่าเพิ่งเบื่อ 1362 ครับยังเป็นสายด่วนของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช 24 ชั่วโมงเป็นเพื่อนคู่คิดของท่านอยากรู้อยากทราบอยากร้องเรียนอยากบอกกล่าวติดต่อเข้ามาครับเราจะพยายามทุกวิถีทางที่จะตอบสนองเรื่องข้อมูลให้กับท่านขณะเดียวกันติดตามข่าวสารของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรวมถึงงานข่าวเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยที่ทุกแพลตฟอร์มที่เรามีครับที่ขึ้น QR Code อยู่ที่นี่แหละครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเว็บไซต์ Facebook Instagram Twitter เชิญติดตามได้นะครับเราพยายามที่จะนำเสนอตลอดเวลาในทุกๆเรื่องทุกประเด็นที่สามารถที่จะนำเสนอกับท่านได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ ช่วงนี้อากาศยังแปรปรวนอยู่รักษาสุขภาพกันหน่อยนะครับ ทุกคนจะได้อยู่อย่างมีความสุขสำหรับสัปดาห์นี้ผมสมโภช มณีรัตน์ครับขออนุญาตที่จะลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอุทยานเล่าข่าวขออนุญาตลากันแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ดวงตาของเจ้าลุกโชนเสียงตาโกนของเจ้าก้องไพร บัดนี้เจ้านอนทอดกายจากป่าไปด้วยดวงใจกังวล วาจาของเจ้าจริงจังมีพลังเหมือนดังมีมนต์ นักสู้ของประชาชนจะมีกี่คนทำได้ดังเจ้า สืบนาคะเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพรจังหวัดอุทัยหน้าห้วยขา แข้ง สืบเอ๋ยเจ้าจากไป ไม่ใญเปล่า สืบเอ้ยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า